หลังจากที่น้องๆได้เรียนรู้ในเรื่องของทักษะการว่ายน้ำแล้วขั้นตอนต่อไปหลังจากขึ้นน้ำเราต้องไปขั้นตอนไหนกันคะ
ครับ ครับ ก็จริงๆสำหรับการขึ้นจากว่ายน้ำเสร็จแล้วเนี่ยถ้าสุนัข
ค่ะ
<coughs> บางตัวถ้าเกิดเพิ่งว่ายใหม่ๆเราก็จะมีการนวด มี warm up warm down
เพื่อที่จะให้คลายกล้ามเนื้อเผื่อน้องเกร็ง
ใช่ ใช่ใช่ครับแต่ถ้าสุนัขเคยว่ายเป็นประจำอยู่แล้วเราก็เอาขึ้นมาแล้วก็เอาไปอาบแชมพู
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาขึ้นมาเป่าตัวได้เลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปขั้นตอนของการทำความสะอาดกันนะคะว่าน้องเนี่ยว่ายน้ำเสร็จแล้วขึ้นมามีการนวดคูลดาวน์เสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะไปอาบน้ำแล้วก็เป่าขนน้องกันค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ไปกันเลยดีกว่า
ครับ โอเค ได้ครับผมเชิญเลยครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยการ grooming สุนัขนะครับในขั้นตอนของการไม่ว่าจะเป็น ว่ายน้ำหรืออาบน้ำโดยปกติเนี่ยของการดูแลสุนัขนะครับสำคัญมากๆคือการเป่าตัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับการเป่าตัวเนี่ยทำยังไงให้สุนัขให้แห้งเร็วทำไมต้องเร็วก็คือไม่ให้เกิดภาวะของความเครียดอ่ะอย่างเช่นเราใช้
ค่ะ
เครื่องเป่าผมที่เราใช้กับคนน่ะ
เป่าผมคน
ใช่ครับซึ่งกำลังความลมของแรงหรือของมอเตอร์อะไรมันน้อยนะครับมันก็จะทำให้สุนัขเนี่ยบางทีใช้เป็นเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงอะไรยิ่งในกรณีของสุนัขพันธุ์ใหญ่
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็พันธุ์ที่เป็นขนอย่างเงี้ย
อืม
นะครับก็อาจจะต้องใช้ เครื่องเป่าผมหรือว่าไดร์ไล่น้ำหรือว่า
ค่ะ
grooming เนี่ยต้องมีประสิทธิภาพ สูงนิดนึง
ที่นี่เนี่ย ใช้แบบว่าคือทั้งศูนย์
ครับ
เด็กที่นี่โดยประมาณในต่อรอบ
ในต่อรอบเนี่ย เอาตีขั้นต่ำไว้ก่อนเนี่ย
ค่ะ
40 up ขึ้นไป
40ตัว
40 กว่าตัวขึ้นไป
โอ
บางตัวเนี่ยเกือบถึง100ตัวเลย
้ โหคือช่วง peak season ก็จะขึ้นหลักเกือบร้อย
ถ้าขึ้นโรงเรียนที่นั่นมาของผมเนี่ยเกือบแตะ100ครับ
ค่ะ โอ
นักเรียน้
ถ้าหากว่าเหยียบเกือบ100ตัวใช้เวลากี่ชั่วโมงต่อวันนะคะ
ครับ คือจริงๆเนี่ยจะลั่นกันตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงเย็น
โอ้โห
มอเตอร์ไดร์เป่าผมเนี่ยไดร์เป่าขนน้องเนี่ย
ค่ะ
จะต้องทำงานอย่างเงี้ย
ตลอดเกือบจะอาจ12
ทั้งวัน
ชั่วโมงในวันนั้นโดยประมาณไหม
ก็ถึง8 ถึง 12 ชั่วโมง
ค่ะ
ครับ8 ถึง 12 ชั่วโมง
ก็คือหนึ่งเลยต้องเป็นมอเตอร์ที่แรง
แรง
ทน
ทนถ้าใช่ต้องทน
แข็งแรงแล้วก็ต้องปลอดภัยด้วยเพราะว่ามันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะผู้ชมค่ะมันไม่ใช่ว่าใช้ไปเหอะ
ครับ ถูกต้องครับ โดยส่วนใหญ่น้องหมาที่มาเรียนที่นี่ผู้ปกครองที่ส่งมาเรียนที่คือเขาไว้ใจที่โรงเรียนอยู่แล้วนะฮะโรงเรียนก็ต้องเลือกสินค้า
ค่ะ
นะครับหรือว่าของที่มาใช้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทุกสิ่งนะครับ
อืม
อย่างเช่นไดร์เป่าผมนี่ก็ต้องเน้นด้วยเหมือนกันหนึ่งคือความปลอดภัยนะความปลอดภัยในเรื่องของระบบ
ค่ะ
safety นะครับลมที่แรงออกมาจะต้องไม่ทำลาย
ค่ะ
ทั้งขนหรือว่าทั้งผิวหนังของน้องหรือ
อ๋อ
เสียงแม้กระทั่งเรื่องเสียงเพราะว่าประสาทสัมผัสของสุนัขเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหูตาจมูกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ มันเร็ว
นะครับ มันเร็วกว่ามนุษย์
อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าเครื่องเป่าขนสุนัขของ Angel ค่ะ
ครับ
หนึ่งเลยคือเป็นมอเตอร์เดียวที่แรงนะคะลมแรงกระจาย
ครับ
ไม่ใช่ว่าแรงแล้วก็พุ่งไปข้างหน้าแล้วทำให้น้องเจ็บผิวหนังแต่ว่าก็จะกระจายตัวทำให้ขนแห้งเร็วแล้วก็ลดการเสียดสีกับผิวหนังด้วยนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้ค่ะมีขนาดกระทัดรัด
ครับ
พกพาง่ายเคลื่อนย้ายง่ายนะคะเพราะว่าอย่างที่นี่เนี่ยไม่ใช่แค่มาเป่าแค่ตรงนี้ที่เดียว
ใช่ครับใช่
ก็คือเขาก็จะมีอีกหนึ่งจุดนะคะที่เอาไว้ทำความสะอาดน้องประจำวัน
ใช่ถูกต้องครับถูกต้อง
แล้วก็มีสีสันสวยงามค่ะคุณสามารถที่จะเลือกสีนะคะแล้วก็เอาไปไว้ที่บ้านของคุณก็ได้หรือว่าที่สถานบริการต่างๆที่คุณอาจจะเปิดนะคะเพื่อที่จะให้บริการเรื่องของสัตว์เลี้ยงก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนอกเหนือจากนี้ค่ะเป็นมอเตอร์เดียวที่แรงมากๆแล้วก็ใช้งานง่ายนะคะมีปุ่มเปิดปิดค่ะแล้วก็เป็นปุ่มที่สามารถเปิดเป็นลมธรรมดาหรือว่าเป็นฮีเตอร์ก็ได้นะคะรวมทั้งกับที่พี่วอนบอกว่ามีตัวปุ่มปรับ
มีปรับแรงลม
เนาะปรับความแรงได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะเลี้ยงสุนัขนะคะสายพันธุ์ไหนสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ก็สามารถที่จะใช้งานเครื่องเดียวจบเลย
ใช่ครับ